สวัสดีค่ะสอยดาวเตมิยานนท์เจ้าของ i-Mart สนามชัยเขต 047 จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ก็ ตั้งแต่เปิดแฟรนไชส์มาความรู้สึกของเราคือมีความรู้สึกว่าเราภูมิใจตรงที่เราได้นำเสนอได้ไปแนะนำให้คนรู้จัก JC i-Mart มากขึ้น แล้วก็ได้ไปเปิดโอกาสให้กับ ชาวบ้านตามชนบทที่ยังไม่รู้จัก JC i-Mart ให้รู้จัก JC i-Mart มากขึ้นค่ะ ค่ะมีแฟรนไชส์เป็นของตัวเองก็รู้สึกว่าการที่เราจะไปแนะนำคนเปิดใจเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเป็นสมาชิกเรารู้สึกว่ามันจะง่ายมากขึ้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ